สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูเอนะคะ กิจกรรมที่ครูเอจะมาทำร่วมกับเด็กๆในวันนี้ มีชื่อว่ากิจกรรมคณิตศาสตร์แสนสนุกค่ะ กิจกรรมคณิตศาสตร์ในวันนี้ เรามาจัดหมวดหมู่หรือว่าแยกประเภทของเล่นกันนะคะ เรามาดูเกณฑ์กันเลยค่ะ
ค่ะ เกณฑ์ที่เราใช้ก็คือแยกตามวัสดุที่ผลิตของเล่นนะคะ เกณฑ์นี้ก็คือของเล่นที่ประดิษฐ์จากไม้ที่ทำจากไม้ค่ะ ของเล่นที่ทำจากพลาสติกค่ะ ของเล่นที่ทำจากผ้าค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นแยกตามหมวดหมู่นะคะ เกณฑ์นี้ก็คือในหมวดผักค่ะ หมวดผลไม้ค่ะ หมวดอาหารค่ะ และก็หมวดเครื่องครัวค่ะ ค่ะ เกณฑ์ที่เราจะใช้อีกหนึ่งเกณฑ์นะคะ ก็คือแยกตามสีค่ะ สีที่เป็นสีเดียวกัน เราก็จัดหมวดหมู่เดียวกันนะคะ เช่น สีแดง สีเหลือง และก็สีเขียวค่ะ ค่ะ เกณฑ์ที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ เช่นมีดกับเขียงค่ะ ช้อนกับส้อมค่ะ อันนี้เป็นเกณฑ์ที่มีความสัมพันธ์กัน
ค่ะเด็กๆ หากเด็กๆมีเกณฑ์อื่นในการแยกประเภทของเล่นของเด็กๆ เด็กๆส่งคลิปและภาพถ่ายมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ